ค่ะเช้านี้วันที่ 17 มีนาเนาะ มาดูประเภทกะเพราโหระพาแมงลักที่เพาะไป มันจะมี 3 ชุดเนาะ อันนี้ชุดแรกไม่งอกแล้วก็เพาะชุด 2 อันนี้แมงลักนะ พร้อมย้ายต้นกล้าแล้ว ต้นกล้าโอเคโตเร็ว แล้วก็โหระพานี้ก็พร้อมย้ายละ ย้ายต้นกล้าแล้ว วันนี้ต้องย้ายออก อันนี้เป็นแมงไม่ใช่แมงลัก เป็นกะเพราแดง กะเพราแดง แล้วอันนี้ก็กะเพราเมล็ดพันธุ์กะเพราแดง เก็บเอง งานซ่อม ซ่อมคราวก่อน ตอนแรกเมล็ดจากซองไม่งอกก็ซ่อม อันนี้กะเพราขาว จากซองไม่งอก ก็ซ่อม อันนี้จะเป็นโหระพา จากซองไม่งอก แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นกะเพรา นี่กะเพรา กะเพรายังไม่โต มีกะเพราขาว อันนี้กะเพราแดง กะเพรารวมแล้วก็ประมาณ ห้าถาด ถ้าถาดนี้ อันนี้ถาดหนึ่งก็รวม 6 ถาด ก็เป็น 6 ถาดเล็ก ค่ะให้ดูถาดนี้เมล็ดพันธุ์โหระพาเนาะ เพาะไปวันที่ 2 เดือน 3 งอกแล้วนี่ งอกแล้วต้องรอประมาณสักอาทิตย์หนึ่งค่อยย้ายต้นกล้า ตอนนี้ยังเล็กอยู่ งอกดีนะ ขยายต้นกล้าแมงลัก เดี๋ยว เซะออกมากัน นี่ต้นกล้าสวยอยู่นะ ไม่รู้ว่าย้ายแล้วเจออากาศหนาวจะเป็นยังไงนะ จริงๆเขางอกดีนะ แต่มันจะชอบตายแบบช่วงอากาศเย็นดินเย็นที่เราแบบช่วงกลางคืนนะนี่ประมาณ นี่จะย้าย เดี๋ยวให้ดูขนาดของต้นกล้าวันนี้ ก็โอเคนะ ใช้ได้ นี่จะย้ายหลุมละ2ต้นกล้ากันเหนียว เผื่อเขาตายจะได้รอดหนึ่ง ถ้าใส่หนึ่งก็ตายหมด ขี้เกียจซ่อมบางทีก็ใส่3ก็มี ใส่3ต้น เวลาไปปลูกเราไม่ชอบก็ตัดทิ้งก็ได้ เพราะต้นกล้ากลัวมันเบียดกัน ถ้าน้องแม่บ้านเจอต้นกล้าแบบมี2อะไรเงี้ย ไม่อยากอย่าไปดึงออกนะ ถ้าดึงออก มันจะใช้เวลานานกว่าจะติด ตัดออก ตัดตรงโคนนี้ทิ้ง สมมติต้นนี้ไม่สวย ก็ใช้กรรไกรตัด แล้วก็เหลือต้นนี้ปลูก หรือไม่ก็ปลูกไป2 เวลาให้ปุ๋ยก็เพิ่มเข้าไป จากที่เคยให้กำน้อยๆ ก็เพิ่มเป็น2กำ 2กำน้อยๆ ต้นกล้าโอเคใช้ได้ ถ้ามันไม่หนาวตายนะ เพราะว่าวันนี้ก็วันที่17 มีนาเนาะ ช่วงมีนาก็ยังหนาวนะ ขยายใส่กระบอกนี้ กระบอกนี้ก็หลุมเล็กๆ แมงลักโหระพากะเพรานะส่วนมากที่เขาตายนะคือดินมันชื้นเสร็จแล้วมันมีความเย็น ก็เลยทำให้มันตายได้ง่าย เดี๋ยวให้ดูต้นกล้าโหระพา ใช้ได้ โอเคแข็งแรง เดี๋ยวให้ดูอีก ใช้ได้ นี่ถ้าใครจะปลูกในกรีนเฮาส์ก็โอเคนะ คุมอุโมงค์ แต่ที่สวนเนี่ยมันต้องรอประมาณเดือน 5เคลียร์ต้นกล้า แต่จะย้ายใส่กระบอกนี่แบบนี้ แล้วก็เซต25หลุม โหระพาโตไว แมงลักโหระพาโตไว แต่กะเพราช้า ยังไม่โตเลย น่าจะประมาณสัก2 อาทิตย์ถึงจะได้ย้ายต้นกล้า วันนี้คงจะย้ายแมงลักกับโหระพาก่อน ค่ะวันนี้ดูต้นกล้าแมงลักโหระพาที่ย้ายไปวันที่ 17 ได้เนาะวันนี้ก็วันที่ 25 ก็ประมาณ 9 วัน นี่วันนี้ ก็ต้นที่โตเขาก็จะสูงเนาะต้นที่ยังเล็กที่ว่าติดก็ยังไม่โต ถาดนี้ เดี๋ยวรอสักพักถ้าต้นไหนแข็งแรงบางทีก็จะเอาไว้แค่2ต้น มันมีกระบอกละ3ก็มี ต้องดูก่อนประมาณสัก2อาทิตย์ ค่อยมาจัดระเบียบให้เขา วันนี้ฝนตกทั้งวันพรุ่งนี้ก็ฝนตก ถาดนี้ อันนี้จะเป็นโหระพานี่โหระพา นี่โหระพา อันนี้ก็โหระพา ด้านโน้นก็ถาดโหระพาย้ายไป2วันก่อน ตอนนี้ก็ยังไม่โตเท่าไหร่ นี่ก็ต้นกล้าโหระพา สวย อันนี้ติดละนี่ติดละ อันนี้ก็ติดแล้ว